Okay, let's go.
ค่ะได้ของน้องค่ะ
ลูกสาวสองคน
โอ้
เป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ แล้วก็หากขาดตกบกพร่องอะไรนะ ขออภัยด้วยนะคะ ก็วันนี้รู้สึกดีใจมาก ๆ ค่ะ ที่เราได้สำเร็จพันธกิจนะคะ ที่ได้ประกาศช่วงแถลงข่าวไปแล้วว่า เราจะตามหา Smart Queen ค่ะนะคะ แล้วเราก็ได้แล้วนะคะ โดยที่เรามีบริบทในการจัดชัดเจนนะคะ คือเป็นเรื่องของการขับเคลื่อน Smart City แล้วก็เรื่องของ Net Zero นะคะ เรื่องของก๊าซเรือนกระจกนั่นเองค่ะ แล้วเราก็ได้มีการทำกิจกรรมค่ะที่น่าสนใจหลายส่วนค่ะ แล้วก็ได้มีโอกาสที่จะแชร์โนว์ฮาวแชร์ความรู้ค่ะ ให้กับน้องๆว่าเรื่องของ Smart City ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะคะ เป็นเรื่องชีวิตประจำวันค่ะ การพัฒนาด้านนี้จะทำให้เขาเรียกว่าเอ่อชีวิตเป็นอยู่ความเป็นอยู่นะคะของเรานะคะในประเทศเราในชุมชนของเรามันดีขึ้น แล้วควบคู่ไปกับการรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ อย่างการทำอีเวนต์ตรงนี้นะคะ เราก็จัดคอนเซปต์การประกวด Beyond the Beauty Building the Future ซึ่งเป็น Low Carbon Event เป็น Carbon Neutral Event นะคะ ที่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยี แล้วก็ในเรื่องของการเก็บค่า carbon footprint ที่จะทำให้อีเวนต์นี้นะคะ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
ตัวแทนของเราโดดเด่นแตกแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
อย่างซาร่าทำไมได้ตัดสินใจเลือกซาร่า
ค่ะก็ต้องบอกตรงคือน้องซาร่าจะมีคะแนน จริงๆเราเราเราเก็บทุกวันนะคะ แล้วเราก็รีวิวจนถึงตีสองทุกวันเลยค่ะ น้องซาร่าก็จะมีคะแนนในเรื่องของการ pitch business เอ่ออะไรนะ business pitching เนาะอ๋อ Smart City นะคะ pitching ก็จะตรงบริบทนะคะที่ทางเวทีได้เอ่อกำหนดกรอบแนวคิดไว้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ Smart Queen นะคะ อีกด้านหนึ่งของน้องเนยนะคะ เรามองว่าเราอยากจะนำเสนอว่าคำว่า Smart Queen มันไม่ได้ใช่เรื่องของ Smart City เรื่องของเทคโนโลยี เรื่องของสิ่งแวดล้อมอย่างเดียวค่ะ แต่ว่ามันต้องถูกขับเคลื่อนด้วยการเป็น Smart People นะคะ ก็คือเป็นคนที่มีความ smart มีวิสัยทัศน์ แล้วก็มีเลือดนักสู้นะคะ มีความเป็นผู้นำนะคะ ซึ่งก็จะเห็นได้จากตัวของน้องเนยนะก็ทำให้เกิดการผสมผสานค่ะ แล้วเราก็อยากที่จะมี element นะคะ มีมุมของ Smart Queen ที่มีทั้ง part ของ Inner และ part ของ Brain ค่ะ part ของวิสัยทัศน์และผู้นำค่ะ
ซาร่าเป็นไงบ้างประสบความสำเร็จแล้ววันนี้
รู้สึกดีใจมากค่ะ ก็ไม่ได้ตอนแรกไม่ได้คาดคิดเหมือนกันว่าว่าจะได้ เพราะก็ก็ได้คุยกับพี่หมอกี้ว่าน่าจะเป็นเวอยากจะให้เป็นปีสุดท้ายที่จะประกวด แล้วก็ก็เคารพการตัดสินใจของพี่หมอกี้แล้วก็สุดท้ายแล้วก็ขอบคุณที่ ที่ได้เลือกกันเป็นลูกสาวค่ะในที่สุดก็ผ่านมาสี่ครั้งกับการประกวดรอบนี้ก็ประสบความสำเร็จสักทีค่ะ
คิดว่าอะไรชนะใจกรรมการคะ
น่าจะเป็นความจริงใจมั้งคะเพราะซาร่าตอบมาจากหัวใจจริงๆ แล้วซาร่ามี passion กับอะไรแบบนี้อยู่แล้ว เหมือนเหมือนที่หมอกี้เขาบอกว่าเขาเลือกซาร่าตรงที่ brain เพราะว่าซาร่ารู้สึกว่ามีมี เป็นคนที่มีความรู้รอบตัวค่อนข้างเยอะ แต่ไม่ได้คิดว่าตัวเองเก่งกว่าคนอื่นเลยซาร่าชอบเรียนมาก จะมีคลาสตอนช่วงเก็บตัว ตั้งใจเรียนมากๆ สนุกกับการที่ได้เรียนในห้องเพราะว่าหมอพี่หมอกี้ก็ถามว่าเอ้ยน่ะตอนเก็บตัวชอบอะไรมากที่สุดหนูชอบเข้าคลาสค่ะ <laughs> เป็นคนที่ชอบเรียนค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเราค่อนข้างจะตรงกับบริบทกับสิ่งที่เขากำลังหาอยู่ในปีนี้ ก็มั่นใจว่าแบบเราทำดีที่สุดแล้ว แล้วก็ ผลมันก็ออกมาตามที่เราคาดหวังค่ะ
ถามถึงนาทีประกาศผลหน่อย
ตอนจับ
ที่ตอนแรกเราอยู่ข้างหลังแล้วเรา
ค่ะ
ตอนประกาศรู้สึกยังไงครับ
ไม่กล้าออกมา
ก็ถ้าถ้าคนกลับไปย้อนดูคือซาร่าก้มก้มลงแทบจะกับพื้นเลยค่ะเพราะรู้สึกแบบ ในที่สุดก็ทำได้
หลังจากนี้แบบเตรียมสู้ศึกเวทีใหญ่ยังไงบ้างลูก เอ็ม ยู ที ใหญ่
รู้สึกยังไงนะคะ
ใหญ่ใหญ่
เตรียมสู้ศึก
อ๋อ ก็อาจจะเตรียมในส่วนของ performance เพราะว่าเรารู้สึกว่าอ่า brain เรามีละ อาจจะต้องเรื่องของ performance แล้วก็ engagement ในเรื่องออนไลน์อย่างนี้ค่ะ ใช่
เคยบ้างไงบ้างตอนนี้ทำสำเร็จแล้ว
ตอนจับมือ
เกินความคาดหมายค่ะจริงๆตอนที่ได้จับมือก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เนยได้ประกวดแล้วเนยได้รองอันดับสองใช่ไหมคะเนยก็คิดว่าอยากจะมาลงกับพี่หมอกกี้แล้วเนยก็ทำเต็มที่อย่างที่เนยบอกทุกคนเลยว่าในทุกๆรอบเนยตั้งใจแล้วก็แบบสู้สุดๆจริงๆเพราะว่ามันเหมือนมันเป็นอนาคตของเนยด้วยแล้วก็เนยก็อยากจะดูแลครอบครัวด้วยอย่างที่พี่หมอกกี้ว่าแบบเนยสู้เพราะว่าเนยรู้สึกว่าเนยอยากจะดูแลทุกคนในครอบครัวให้ได้ดังนั้นเนยว่าตรงนี้มันเป็นจุดหนึ่งที่แบบสามารถเปลี่ยนชีวิตเนยได้ค่ะ
เรื่อง
วินาทีวินาทีจับมือเราคิดไหมว่าจะต้องเป็นเรานะประกาศเรา
จริงๆก็ แอบคิดเล็กๆเพราะว่าทุกๆในการประกวดทุกๆครั้งนะคะเราก็ ต้องตั้งหวังให้สูงที่สุดก็คือการมงจังหวัดใช่ไหมคะตอนนี้เนยก็รู้สึกว่าแบบจริงๆก็คิดว่า ต้องมงแหละค่ะแต่ว่าถ้าตอนนั้นน้องไอพี่โมเป็นคนมงก็ยินดีกับพี่โมแต่ว่าพอผลประกาศออกมาแล้วหมายเลขแปดเข้ารอบหรือว่าเนยได้ที่หนึ่งก็แบบ มันอั้นไม่อยู่แล้วคือมันตื้นตันมากๆมันเป็นมงกุฎแบบ Miss Universe มงกุฎแรกเลยแล้วเป็นปีแรกที่เนยเริ่มประกวดด้วยเนยรู้สึกว่าแบบดีใจมากๆแล้วยิ่งคุณพ่อมาอยู่ข้างเวทีด้วย
ครั้ง
ดีใจมากๆใช่ค่ะ
แรกกับ Universe เลย แต่ตอนนี้เราเตรียมตัวหนักไหมเดินกลับบ้านหนักไหม
พอมันเป็นเวทีแรกอะค่ะเป็นการเดินทางกันเส้นทางสายแรกเลยของเนยก็ อย่างที่ บอกมาตลอดเลยคือเนยตั้งใจให้มันเต็มที่ที่สุดเนยจะพัฒนาในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นแบบ performance ไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง brain การตอบคำถามความคิดทัศนคติหรือว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง business ที่ปาปานวัดต้องการเนยจะทำทุกๆข้อและทุกๆด้านให้ไม่มีที่ติและจะทำให้เต็มที่ที่สุดเพื่อ ไปคว้ามงใหญ่ให้พี่หมอกี้ค่ะ
โอเคค่ะหลังจากนี้ นิ่งยังไงคะ
โอ
สองคน้เลย
จองคลาสน้องเจเอ็มเรียบร้อยแล้ว <laughs> ค่ะก็มีมีแผนรองรับเรียบร้อยค่ะในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพค่ะ performance นะคะเรามีเวลาประมาณสักสองเดือนนะคะเราก็จะ road to แน่นอนแล้วก็เป้าหมายของของ เขาเรียกว่าเวทีของเราของปุ๊บเราแล้วกันนะคะเราต้องการที่จะ คว้ามงหนึ่งเอ๊ประกาศเลยตั้งใจเต็มที่ค่ะเพราะว่าคือการที่คว้าชัยชนะนะคะมันคือมันเป็นสิ่งที่ยืนยันว่า เรียกว่าความเป็นเลือดนักสู้ค่ะแล้วก็ความที่เราจะต้องขยันแล้วก็อดทนนะคะ มัน มันทำให้เราแบบสามารถที่จะพัฒนาศักยภาพไปได้อีกอะค่ะแล้วก็ตรงเนี้ยมันเป็นพลังขับเคลื่อนของผู้หญิงมันเป็นพลังผู้หญิงอะค่ะที่ ที่ที่มันที่มันมีเสน่ห์มากๆค่ะ
อะไรคิดว่าน้องสองคนนี้ทั้งตัวแทนเราทั้งสองจังหวัดที่จะสามารถสู้กับจังหวัดอื่นได้บ้างคะ
ก็น่าจะเป็นเรื่องของความชัดเจนจริงๆน้องทั้งคู่ค่ะมี key message ของเขาอยู่แล้วความที่เขาเป็น smart queen นะคะอย่างของน้องซาร่าคือชอบเรื่องของการพัฒนา ค่ะมีเป้าหมายชัดเจนว่าอยากที่จะสร้างบางอย่างให้กับสังคมให้กับประเทศดีขึ้นค่ะของน้องของน้องเนยนะคะอยากที่จะนำเสนอตัวตน ว่าผู้หญิงค่ะสามารถที่จะ เป็นผู้นำครอบครัวได้เป็นนักสู้ได้แล้ววันนี้เนยสู้ให้เห็นทุกแคมเปญทุกวันแล้วก็น้องเนยเนี่ยต้องบอกว่าประทับใจมากที่คือการที่เราเป็นนักสู้อะค่ะเป็นผู้นำเนี่ยเรามักจะโดดเดี่ยวเสมอ น้องเนยก็อยู่ในเวอร์ชันนั้นแต่น้องเนยก็ ยอมที่จะเขาเรียกว่า ยอมที่จะโฟกัสกับพันธกิจ แล้วน้องก็ เขาเรียกว่าเหมาะสมกับคราวอะค่ะ
นอกจากซีนซีนใหญ่วันนี้ก็คือการได้มงทั้งสองคนแล้วยังมีซีนประกาศ
สิ่งที่ใหญ่กว่านี้คือประกาศผิดนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกแฟนนางงามไหมคะว่า
เป็นดราม่า
ไม่รู้จะบอกอ่ะก็ก็บอกด้วยความเป็น หมอกี้ชากีร่ามาดามพลังงานนะคะ หมอกี้ไม่มีความตั้งใจแล้วก็ตัวตนของเราไม่ชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะคะ เรา เราชัดเจนนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือมันคือความผิดพลาดจริงๆค่ะไม่ได้มีการเตรียมแน่นอนค่ะเออกี้พยายามที่จะสร้างตัวเองนะคะด้วยความปิติไม่ใช่เรื่องธุรกิจเราคือเราเคยเสพธุรกิจมามากแล้วอะค่ะแล้ววันหนึ่งเนี่ยพอเราจับคำว่าการเป็นผู้ให้การพัฒนานะคะมันมันคือมันเติมเต็มความปิติของเรามากๆอะได้มากกว่าเงินนะคะในวันนี้เพราะฉะนั้นน่ะเราอยากที่จะให้ ให้มันเกิดประโยชน์จากอีเวนต์นี้มากที่สุด อยากให้ key message ในเรื่องของการพัฒนาประเทศ ในเรื่องของการพัฒนาเรื่องของ Smart City การพัฒนา Smart People เพื่อทำให้ประเทศไทยดีขึ้นเคียงคู่ไปกับเรื่องของ Carbon Neutral Event เวลาจะจัดอีเวนต์สร้างพลังงานก็เรียกว่าสร้างมลพิษกับสิ่งแวดล้อม เราก็ต้องไปชดเชยไปปลูกป่า เราไม่อยากให้มีเรื่องอื่นๆมา มาบดบังเป้าหมายสำคัญพันธกิจของเราตรงนี้ อันนี้ขอยืนยันค่ะ
คนก็มองว่า
แต่รู้สึก
เอ๊ะเดี๋ยวนี้จะเป็นเกมแรกของที่ให้เวทีมีชื่อเสียง
อ๋อกี้ไม่เล่นค่ะ ไม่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 เล่นค่ะกี้ไม่กี้ไม่ได้ ไม่ได้ใช่อ่ะ คือไม่คือไม่เคยเป็นคนสายนี้มาก่อนนะคะ คือคือเราอยู่ คือเราอยู่กับเรื่องของสื่อเนาะในเรื่องของ part อื่น ๆ เรื่องของวิชาการมานานนะคะ เราเรามีความชัดเจนของเราอยู่แล้วไม่ไม่เล่นไม่ชอบ
พอ พอประกาศผิดอย่างเงี้ยเรารู้สึกตกใจไหมครับ
ตกใจ
วินาทีนั้น
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ตกใจคือในแว็บแรกตกใจสงสารน้องอย่างเดียว ในวันนั้นคือก็รู้ว่าคือคือน้องเขาชนะแคมเปญจริงๆ แล้วเราแล้วเราแล้วเราคิดคะแนนทุกวัน ก็สงสารสงสารน้องครีมกลัวน้องครีม
ยืนยันว่า
ไม่ happy
ตัวแทนเราสองคนคะแนนเป็นเอกฉันท์จากคณะกรรมการ
ใช่ใช่ค่ะ คือเราแบบ ขอโทษสงสารน้องครีมอ่ะไม่เอาอ่ะไม่
แปลว่าเราไม่ได้เล่นเกมมันคือเป็นการผิดพลาดโดยแบบไม่ได้ตั้งใจใช่ไหม
ไม่ค่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงคือ ไม่ไม่เล่นค่ะอะไรแบบนี้ คอมเมนต์เรายังไม่อ่านเลย
ให้น้องซาร่ากับน้องเนยฝากแล้วกัน
ฝากหน่อยใครจะได้มาติดตามเราในช่องทางไหนเข้าด้อมยังไงอย่างเงี้ยครับ
อ่ะน้องซาร่าก่อน
ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็ขอโทษแทนทีมแล้วกันสำหรับข้อผิดพลาดนะคะ ตัวซาร่าเองก็เสียใจมาก ก็อ่ะเราพูดถึงเรื่องดีๆกันบ้างดีกว่า ก็ฝากติดตามพวกเรานะคะในเพจ Miss Universe ระยองปราจีนบุรีนะคะ จะเห็นผลงานของน้องเนยกับซาร่าเร็วๆนี้แน่นอน โครงการที่อยากจะสร้างเนี่ยก็จะเริ่มเห็นแล้วก็ grooming ของเราทั้งสองคนเนี่ยก็จะเริ่มเห็นตรงนั้นเหมือนกันนะคะ ก็มาติดตามในนั้นได้เลย แล้วก็เดี๋ยวก็จะได้โซเชียลมีเดียของพวกเราจากตรงนั้นเองค่ะ
อ่ะน้องเนย
น้องเนยครับ
พูดไปหมดแล้วก็ก็คือ
ฝากมาเชียร์เรากองเวใหญ่
อันดับแรกเลย อันดับแรกเลยก็อยากจะขอบคุณทางกองประกวดขอบคุณ พี่หมอกี้ด้วยและขอบคุณแฟนๆคลับทางบ้านและทุกๆคนที่อยู่หน้างานวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆก็ วันนี้มันเกินความคาดหมายที่เนยคิดเอาไว้มากๆ ก็อยากจะหลังจากนี้นะคะ อยากจะให้ทุกคนนะคะฝากติดตามอย่างที่พี่ซาร่าบอกเลยนะคะ ติดตามในทุกๆคอนเทนต์ในทุกๆสื่อที่ทางกองประกวดลงนะคะ เราจะพยายามสร้างสรรค์นะคะ สื่อแบบสร้างสรรค์ให้ทุกคนมาได้ติดตามนะคะ จนถึงกองใหญ่เลย แล้วก็ถ้าเข้ากองใหญ่ยังไงก็ฝากเชียร์เนยแล้วก็พี่ซาร่ากันด้วยนะคะ จะทำให้เต็มที่จะไปให้ถึงมงให้ที่พี่หมอกี้ตั้งใจไว้ให้ได้ค่ะ
อันสุดท้ายค่ะบอกกี้
อยากฝากขอบคุณใครหรืออยากบอกอะไรกับ แฟนๆบ้าง
อ๋อค่ะ ก็ ขอเป็นเป็น moment แรกอะค่ะที่ที่ คุยกับพี่ณวัฒน์นะคะ เรื่องขอลิขสิทธิ์นะคะของการมาทำเวทีอะค่ะ ก็ขอพูดเหมือนเดิมว่าอยากจะทำเวทีที่มีประโยชน์ จริงๆ ขอแค่นี้ค่ะ อยากให้สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะได้สร้างประโยชน์ให้กับสังคมแล้วก็ให้กับเยาวชน จริงๆแล้วอะเป็นคนที่เห็นเวทีการประกวดนะคะเหมาะสมกับเยาวชน คนรุ่นใหม่เพราะว่าน้องๆเป็นเยาวชนจริงๆบางคนสิบแปดบางคนสิบเก้าอะค่ะเขาควรที่จะถูกปลูกฝังอะไรแบบนี้แล้วเขาควรที่จะรู้ว่าการที่เขาจะมีชื่อเสียง การที่เขาจะจะเป็นสตาร์หรือว่าเป็นสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยค่ะเขาสามารถเป็นใน part ของเป็นคนที่ดีกับสังคมได้อะค่ะ คือ ไม่อยากให้แบบ ดังจาก การเขาเรียกว่า เอ่อเรื่องของเรื่องของอะไรที่มันแบบที่มันไม่มีประโยชน์อะ <laughs> ค่ะไม่ไม่ก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะอยากให้เสพเขาเรียกว่าอยากให้แบบเสพ story ของเราอะค่ะเฉพาะ part ที่จะสร้างประโยชน์ให้กับสังคมได้จริงๆนะคะก็ สุดท้ายแล้วนะคะขอขอขออภัยค่ะกับสิ่งที่อาจจะทำให้เอ่อ ไม่โอเคนะคะก็ขออภัยด้วยจริงๆค่ะไม่ได้ตั้งใจค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ เกิดนะคะ
อินเสิร์ตขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
อินเสิร์ตกันนะครับ
วันนี้แสงสวยมากนะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
เดี๋ยวรบกวนทั้งสามท่านถ่ายภาพนิ่งได้